สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี ชาว DIY K-POP ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก้อยก็ไม่ได้มาสอน DIY หรืออะไรนะคะ แต่วันนี้นะคะก้อยนะคะจะมาเปิดกลุ่นะคะทำสติกเกอร์ K-POP ทรงพลาสเตอร์นะคะ มารีวิวหรือว่ามา นำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะขอพูดเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะก้อยก็ได้ทำการ นี่ค่ะ สั่งสติกเกอร์ทรงพลาสเตอร์แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวที่ก้อยได้ถ่ายนี่นะคะ ไม่ใช่เป็นของแบบเป็นที่ถ่ายเอกสารมาเพื่อแปะเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าของจริงนะคะ เดี๋ยวแอดจะใส่รูปให้ดูในคลิปให้อีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะพอดีว่า ตอนสั่งมาเนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นแผ่นแบบว่าเท่ากับ A3 เท่ากับ A3 แล้วคือ แอดทำมานะคะ ก็เท่ากระดาษ A3 เนี่ยตกแผ่นหนึ่งละประมาณสัก81ดวงนะคะเขาเรียกว่าเป็นดวงเนาะโอเคค่ะ หลังจากที่พูดเยอะแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูตอนที่แอดตัดเสร็จแล้วกันเนาะเดี๋ยวแอดจะมา รีวิวหรือว่ามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันเนาะว่ามันแบบเหมาะกับคนที่ชอบ K-POP อย่างเราอะไรเงี้ยแอดก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์หรือมาแบ่งปันอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูรูปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นที่แอดปริ้นกันเป็น ถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นออกมาอีกทีนึงนะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะมี GOT7 นะคะ แล้วก็BTS นะคะ BTS แบบนี้เนาะแล้วก็ มี NCT นะคะ มี NCT แล้วก็Blackpink นะตอนนี้นะคะแอดมีแค่3วงเนาะแต่จะมีหลายรูปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคะทุกคนก็คือว่าตัวสติกเกอร์พลาสเตอร์นะคะคือแอดได้ทำการตัดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราตัดแล้วเราจะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นเหมือนทรงพลาสเตอร์แบบนี้เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู นี่จ้าจะเป็นแบบว่า เป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ทรงพลาสเตอร์นะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของแอดเนี่ยแอดน่ะอยากเอามาติดกับพลาสเตอร์แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เดี๋ยวแอดมีตัวอย่างให้ดู แบบนี้ทุกคนคือแอดอยากเอามาติดทับกับพลาสเตอร์แบบนี้ แล้วก็เป็นพลาสเตอร์น่ารักน่ารักอ่ะ แต่ว่าจุดประสงค์ก็คือมันเป็นสติกเกอร์เนาะ เราสามารถเอาไปติดกับ กระเป๋าเดินทางเคสมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นที่แอดติดพลาสเตอร์แล้วนะ คือพร้อมลอกใช้งานได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ โอเค ยังมีอีกเยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดจะมาโชว์ให้ทุกคนดูนะว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค อันนี้แค่ย่อยเท่านั้นเองนะคะ เป็นแค่ตัวอย่างนะคะที่แอดให้ทุกคนได้ดูเนาะ นี่จ้า BTS นะคะ ก็นะคะไล่ดูแต่ละคนเลยเนาะ ประมาณนี้นะ นี่ก็จะมี BTS นะ BTS ก็7คน GOT7 ก็7คนนะประมาณนี้ น่ารักมากนะคะ รูปชัดรูปดีเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าสติกเกอร์ตัวนี้มันกันน้ำนะ มันกันน้ำทุกคน แล้วก็แบบรูปชัดมากๆนะคะ แต่ว่าประเด็นคือรูปดีมากแต่กล้องไม่ดีเนาะ เพราะว่ากล้องแอดอะมันก็อย่างว่านะคะ โทรศัพท์มันไม่ได้ความสเปคตัวกล้องมันไม่ได้ดีนะคะ ก็เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ กล้องไม่โฟกัสอีก โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดกล้องโฟกัสเนี่ยจะประมาณนี้นะคะ นี่ของจริงจะบอกว่าน่ารักมากนะทุกคน ของจริงคือชัดแบบ รูปสวยรูปชัดมากนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่า นี่เรามาดูในนี้ดีกว่านะคะ ในนี้เป็นคือเขาเรียกว่าเป็น ช่องใส่ สมบัติอันล้ำค่าของแอดเองนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็น BTS เซตนี้นะคะเซตที่มีจิมินนะคะเซตนี้เนาะก็คือว่าเดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเยอะมากๆนะคะอันนี้ไม่ได้โม้จริงๆคือเยอะจริงๆนะจ๊ะแบบนี้เนาะก็คือในมือแอดเนี่ยมีทั้งหมด7คนเลยนะคะ7คนคนละ20ดวงนะคะ20ดวงเนาะถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณนี้นะคะนี่ เยอะมากๆนะคะก็ มันแบบดีต่อใจนะจ๊ะก็เอาเก็บไว้เนาะเป็นเซตๆไปนะจ๊ะอันนี้ก็เก็บไว้โอเคต่อไปเป็น NCT ค่ะ แอดขอเกริ่นก่อนนะว่า NCT เนี่ยแอดไม่ค่อยจะ ทราบชื่อน้องๆเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยทราบชื่อสมาชิกอะค่ะ โอเคขออภัยด้วยนะคะแบบ มืออีกมือนึงต้องถือกล้องอะทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวก็มาเรียงไม่เป็นไร นี่คือของ NCT ทั้งหมดนะคะนี่ก็จะครบทุกคนแต่ว่าแอดสั่งมานะคะลืมคนนึงนะคะ ลืมคุณน้องคนนี้นะคะนี่ถ้าสั่งมาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเราก็มาลอกตัดเองเนาะ นี่ค่ะ เหลือสมาชิกก็ถ้ารวมกับนี้ด้วยก็ถ้ารวมกับคนน้องเสื้อขาวนี้ด้วยก็จะประมาณ คนที่9นะคะก็ครบพอดีเนาะ โอเค NCT จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูของผู้หญิงบ้างนะคะ ของผู้หญิงก็จะเป็นนี่ค่ะของ Blackpink Blackpink นะคะก็ เร็วๆนี้ก็จะมี comeback มานะคะเพลงใหม่เนาะในรอบหลายๆเดือนเลยทีเดียวไม่เดือนสิหลายๆปีแล้วก็เราก็รอมานานนะคะเราก็ <laughs> แบบว่ารอเนี่ยค่ะของ Blackpink นะทุกคนนี่ ของ Blackpink ก็จะมีครบทั้ง4คนเลยนะคะน่ารักมากๆจะบอกว่าภูมิใจนำเสนอนะคะนี่ค่ะของ Blackpink เนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะต่อไปก็ B เอ้ย GOT7 อ่ะ GOT7 นะคะ GOT7 เนี่ยก็จะเหมือน BTS เลยเนาะแต่เซตนี้จะเป็นเซตที่GOT7 ออกอัลบั้มมาใหม่ล่าสุดน่าจะเป็นเซตนี้เนาะเซตที่แบบว่าที่ออกอัลบั้มมาใหม่ล่าสุดประมาณนี้ นะคะแล้วก็จะมีเซตนี้นะจ๊ะเซตนี้ก็ GOT7 เหมือนกันนะคะเซตนี้ก็จะเป็นเซตแบบว่าแฟชั่นแบบทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะแบบ โชว์หน้าอกโชว์อะไรต่างๆนะคะนี่ประมาณนี้เนาะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู BTS อีกเซตหนึ่งนะคะ BTS อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตนี้นะทุกคน เซตนี้เนาะนี่ จะไม่เหมือนกับเซตที่ให้ดูนี่นะคะคนละเซตกันนะจ๊ะอันนี้ก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะคะแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ น่ารักมากๆนะคะแอดแบบ นี่ค่ะแล้วก็ GOT7 อีกเซตหนึ่งเนาะนี่เซตนี้เซตแบบหนุ่มดอกไม้ดอกไม้หน่อยอะไรเงี้ยหวานๆนะหวานๆอะไรเงี้ยค่ะแบบ หวานๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆเนาะ ประมาณนี้ค่ะนี่เซตนี้นะ นี่ ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ research ให้อีกดูอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะทั้งหมดนะคะเดี๋ยวให้ดูนี่จ้าเยอะมากๆนะคะแบบเยอะมากจริงๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็น ซองสำหรับแบบ จะมีคนสั่งมานะคะสั่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนอยากได้แล้วก็สั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดก็ส่งขายเหมือนกันนะคะเพราะว่าแอดได้แชร์ไปใน TikTok นะคะแล้วมีคนแบบอยากได้เยอะนะคะแอดก็เลย แบบขายด้วยเนาะนี่ค่ะเป็นซองที่สำหรับขายอันนี้อะไรติดไม่รู้นะคะ ซองสำหรับเอาใส่ให้ลูกค้าเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็ สุดท้ายแล้วเนาะก็อันนี้คือแอดก็มาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า แบบแอดทำอะไรบ้างแล้วก็มีสติกเกอร์ตอนนี้นะคะแอดก็หารายได้พิเศษนะคะด้วยการแบบทำสติกเกอร์ขายนะคะก็ที่รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะก็ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะแอดก็จะมา DIY หรือว่าสอนวิธีการทำสติกเกอร์ตัวนี้นะคะให้ทุกคนได้ดูกันเนาะแล้วก็ อาจจะมีเรื่องจริง 20 อย่างของ GOT7 นะคะ เพราะว่า GOT7 ยังไม่มีเนาะ BTS ครบไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะคะ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็อีกแล้วนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอฝากร้านนะคะ ฝากเพจหน่อยเนาะ เพจแอดนะคะ ชื่อว่าเพจขายทุกอย่างทุกด้อมนะคะ เป็นชื่อว่าร้านบายสุนินะคะ ก็ขายสติกเกอร์นะคะ ถ้าทุกคน search เข้าไปจะเห็นสติกเกอร์ หรือพิมพ์ว่าสติกเกอร์พลาสเตอร์ก็ได้นะคะ K-POP ขึ้นมาเลยค่ะนะคะ ก็ฝากร้านให้ทุกคนได้แบบ ถ้าอยากได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักเอาไปใช้ก็สามารถทักแอดมาได้เลยนะคะ ว่าแม่ค้าใจดีนะคะ แล้วก็อยากได้ลายไหนแบบไหนนะคะ สั่งทำได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ